นาโต้พล่านเปิดดีลลับเตรียมแผนรับมือการโจมตีของรัสเซียแล้วแฉขยายพื้นที่รบในดินแดนที่ไม่ใช่ประเทศพันธมิตรจากกรณีที่เมื่อวานนี้ สิบ กรกฎาคม หกสิบหก เว็บไซต์ Top War ได้รายงานว่าสื่ออังกฤษได้เปิดเผยว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามเย็นประเทศในกลุ่มนาโต้ตกลงร่วมกันในแผนการป้องกันในกรณีที่เกิดการปะทะกับรัสเซียแม้ว่าจะถูกตุรกีปิดล้อมก็ตามรายงานนี้โดยสำนักข่าวรอยเตอร์สื่ออังกฤษอ้างถึงนักการทูตยุโรปที่ไม่เปิดเผยชื่อสามคนอ้างว่ากลุ่มประเทศนาโต้ยังตกลงร่วมกันได้เกี่ยวกับแผนป้องกันที่จัดทำขึ้นในกรณีที่เกิดการโจมตีของรัสเซียมีการเน้นย้ำว่านี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นก่อนหน้านี้แผนดังกล่าวไม่ได้ถูกร่างขึ้นเนื่องจากพันธมิตรไม่มีศัตรูระดับรัสเซียและพวกเขาก็ไม่จำเป็นสำหรับสงครามในอัฟกานิสถานหรืออิรักพันธมิตรของนาโต้บรรลุข้อตกลงในวันจันทร์ว่าพันธมิตรจะตอบสนองต่อการโจมตีของรัสเซียได้อย่างไรนี่เป็นครั้งแรกที่นาโต้เตรียมแผนดังกล่าวตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นก่อนหน้านี้นาโต้รายงานว่าพันธมิตรกำลังพัฒนาแผนขนาดใหญ่สำหรับมาตรการป้องกันที่ควรใช้ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งทางทหารกับรัสเซียความพยายามครั้งแรกในการทำให้แผนเหล่านี้สอดคล้องต้องกันโดยขัดขวางจากตุรกีพวกเติร์กไม่ชอบชื่อทางภูมิศาสตร์จำนวนหนึ่งบนแผนที่ของพันธมิตรครั้งนี้นาโต้สามารถเอาชนะการขัดขวางจากอังการาได้การตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะทำในกรอบของการประชุมสุดยอดที่เมืองวิลนีอุสซึ่งแผนเหล่านี้จะได้รับการอนุมัติในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้เป็นที่ทราบกันดีว่านาโต้กำลังเตรียมข้อตกลงลับฉบับใหม่ซึ่งจะมีแผนสำหรับการดำเนินการที่เป็นไปได้ของประเทศพันธมิตรในกรณีที่เกิดความขัดแย้งทางทหารหลายครั้งพร้อมกันโดยกำหนดให้ใช้มาตรา ห้า ของกฎบัตรกลาโหมร่วมรวมถึงเมื่อมีการสู้รบในดินแดนที่ไม่ใช่เขตความรับผิดชอบของกลุ่มเช่นในดินแดนของประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของพันธมิตร